เนื้อย่างโคขุนเนื้อนุ่มหอมหมักเครื่องเข้าเนื้อย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรส
มาเดินงานไหมค่ะ มายางกรหมูเลย
ไม้ละสิบบาท
เดินพรมเขียว เดินพรมเขียว
เชิญทางนี้
ยังบ่ได้กินข้าวเด้นี่
ส่งตรงจากเมืองขอนแก่นมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง
เขาบอกว่าค่าล็อก ค่าเช่าที่แพงมาก ล็อกละสามหมื่น
แปดสอง
เสื้อผ้าเกาหลียี่สิบบาท
ห้าแปดเจ็ด
ยี่สิบบาท
เราขายเพียงไม้ละ
เกงใน
ไม้ละ มาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
หมูเนื้อเผ็ดบ่น้ำจิ้มเผ็ดไหม กินเผ็ดไม่ได้ ถุงละจักบาทอ่ะ โอ้ยข้อยอยากซิมน้ำจิ้มข้อยกินเผ็ดบ่ได้ไหม
หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปดเจ็ด
หรือเอาแบบนี้ก็ได้
หกหนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
เหมือนกันเหรอ คือกันบ่ เอาหมู เอาชิ้นนี้ ชิมก่อน หิวข้าว เอาขึ้นหลุด
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาท
เป็นพระอ้วนตับ
มาขายไผ่เมืองร้อน เป็นเมืองร้อน คือบขสเก่า บขสเก่า น้ำลำไย เอายี่สิบบาท แก้วหนึ่งค่ะ ข้างมา ไม่ตรง น้ำลำไยค่ะ นกทอดหรืออะไรทอดนี่แหละ นกทอด นกสวรรค์ อบกรอบ แคบหมู ล็อกละสามหมื่น ชูชิชูชิ โดนโดน อืม ผ้ามันไม่ค่อยนิ่ม คิตตี้ คิตตี้นิ่มอยู่ สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวงานไหมค่ะ ไก่สิบบาท เกาลัด บะหมี่ยี่สิบบาท โอ้ยลด โซนเด็กน้อยเล่น เกาลัด โซนของกิน
ดีเลย นี้คนจะมาหากันเนาะ
กี่นาทีแล้วสิบนาที ลงไลฟ์ก่อนนะคะ